มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะสำหรับเรื่องของโรงงานเถื่อน
เออ
โรงงานเนี่ยบางทีต่อให้เป็นโรงงานทั่วๆไปนะก็ยังต้องขออนุญาตถูกไหมฮะอันนี้เนี่ยนอกจากไม่ขออนุญาตแล้วเนี่ยยังครอบครองสารอันตรายด้วยนะฮะเพราะนี่คือโรงงานผลิตเม็ดพลาสติกคุณผู้ชมอย่างที่ทราบนะพลาสติกเนี่ยเราเอาไปเผาไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันกลายเป็นมลพิษขึ้นมาทันทีเป็นสารพิษทันทีแล้วนี่ปรากฏว่าคุณเล่นไม่ขออนุญาตมีเครื่องย่อยเครื่องบดเครื่องหลอมอะไรอย่างนี้
อืม โอ้เออ อืม อืม อืม
แล้วมาอยู่ในเนี่ยอยู่ที่ฉะเชิงเทรานี่เองนะครับ
ครับ
ทางกระทรวงอุตสาหกรรมพร้อมกับหลายหน่วยงานเดี๋ยววันนี้ก็เลยนำหมายศาลเข้าไปตรวจค้นนะปรากฏว่าเนี่ยไม่มีใบอนุญาตจริงๆ
อ้อ
แล้วผู้ประกอบการเนี่ยไม่ใช่คนไทยด้วยนะเป็นคนอินเดียครับพาคุณผู้ชมไปดูนะครับทางด้านนางสาวธิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์นะหัวหน้าคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้นำเจ้าหน้าที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมตำรวจบกปทสตำรวจสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษเนี่ยพากันเอาหมายศาลจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าไปตรวจค้นพื้นที่ของบริษัทแห่งหนึ่งบริษัทนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่หมู่สิบสองอำเภอแปลงยาวซึ่งพื้นที่ตรงนี้มีการประกอบธุรกิจให้เช่าโกดังอาคารโรงงานแล้วปรากฏว่า
อา
คนที่มาเช่าเนี่ยมาทำเป็นโรงงานเถื่อน ซึ่งจริงๆคนที่มาเช่าเนี่ยเป็นนายทุนจีนนะแต่คนที่ไปเจอเนี่ยกลับเป็นคนอินเดียนายทุนจีนเนี่ยมาเช่าตั้งและประกอบโรงงานซึ่งไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการในที่เกิดเหตุเนี่ยเจอนายนิราชสัญชาติอินเดียครับก็อ้างว่าตัวเองเป็นวิศวกรของที่นี่ทำหน้าที่ในการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆในโกดังซึ่งพอเข้าไปดูอย่างที่เห็นเนี่ยเขามีการคัดแยกสิ่งของที่เป็นพลาสติกแล้วมันมีวัตถุอันตรายด้วยส่วนใหญ่จะเป็นโลหะหนักอย่างเช่นตะกั่วแล้วก็สารหนูคือถ้าหลุดถ้าปนเปื้อนลงไปในแหล่งน้ำสิ่งแวดล้อมนี่ตายนะครับซึ่งพวกนี้เป็นวัตถุอันตรายชนิดที่สามตามประกาศของกระทรวงอุตสาหกรรมครับ ทางนายนิราชนี่ยอมรับนะว่าไม่ได้ขออนุญาตประกอบกิจการโรงงานเบื้องต้นก็เลยโดนเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาตั้งและประกอบกิจการโรงงานจำพวกที่สามโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ข้อหาครอบครองวัตถุอันตรายชนิดที่สามโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ยึดของกลางนะครับมีเป็นรถโฟล์คลิฟต์หนึ่งคันเครื่องย่อยเศษพลาสติกเนี่ยคุณผู้ชมดูคือมันไม่ใช่เล็กๆนะเยอะมากพวกนี้แล้วก็มีเครื่องทำเม็ดพลาสติกเครื่องบรรจุเม็ดพลาสติกอุปกรณ์อื่นๆอีกสิบสามรายการแล้วนี่ดูเป็นกองพะเนินแบบนี้ครับก็นำส่งทางพนักงานสอบสวนสภ.แปลงยาวดำเนินคดีทีนี้หลังจากนี้เนี่ยก็จะต้องขยายผลด้วยนะตกลงคนจีนที่มาเช่านี่ยังไงนะก็ต้องขยายผลเอาตัวผู้เกี่ยวข้องเข้าไปดำเนินคดีให้ได้ครบทุกคนครับ